ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB Bank ได้เปิดเผยรายงานครับว่าการเติบโตด้านเศรษฐกิจของลาวคาดว่าจะต่ำกว่าที่คาดเอาไว้กันนะครับ เนื่องจากการคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจของจีนต่ำกว่าที่คาดการไว้ ประกอบกับสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยจากฝนตกนอกฤดูกาลและความกดดันต่อเศรษฐกิจมหภาคที่เพิ่มขึ้นจากหนี้สินสาธารณะและการอ่อนค่าของเงินกีบ บทรายงานฉบับเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม ครับ เป็นบทรายงานฉบับปรับปรุงของ ADB Bank ได้ปรับลดอัตราการเติบโตเหลือเพียงร้อยละ สามจุดเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสาม จากเดิมคาดการเอาไว้ครับว่า สปป.ลาวจะมีการเติบโตอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ทางนี้ครับการคาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังคงไว้ที่ร้อยละสี่ และคาดว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงไปจนถึงสิ้นปีนี้ในขณะที่หนี้สินสาธารณะส่วนใหญ่เป็นหนี้สินต่างประเทศยังคงอยู่ในระดับสูงเช่นกัน การแก้ไขปัญหาความท้าทายด้านหนี้สินของประเทศจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานโดยเฉพาะภาครัฐเพื่อทำให้การสนองทุนสาธารณะมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์